Incest อ่ะมันทำได้ไหมหรืออะไรยังไงใช่ไหมครับมันควรที่จะทำไหมอะไรไหมผมจะตอบให้ในหลาย ๆ แง่นะฮะแง่ที่หนึ่งแง่ศีลธรรมแง่ของศีลธรรมเนี่ยถามว่าตัวของแบบเป็นแบบการที่อันนี้จริงจังนะสมมติคุณอยากได้โหมดจริงจังนะสมมติจริงจังว่า incest ทำได้ไหมอะไรไหมใช่ไหมถ้าแง่ศีลธรรมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดมันเกิดการยินยอมของทั้งสองฝ่ายพ่อแม่ยินยอมด้วยอ่ะสมมติว่าพ่อแม่แบบว่าแบบไม่ได้ซีเรียสอะนะแบบว่าแบบให้พี่กับน้องแต่งงานกันแล้วก็มีลูกกันได้ถ้าเกิดว่าแบบมันเกิดการยินยอมกันของหลายๆกลุ่มหลายๆฝ่ายของคนในบริเวณรอบๆที่แบบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวมันเป็นพี่กับน้องแล้วมันเป็นสภาวะที่รับกันได้หรือว่าแบบโอเคกันได้หมดไม่มีปัญหาอะไรไม่มีคนโต้แย้งอะไรก็ไม่เป็นไรครับศีลธรรมมันเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดในตัวสังคมกลุ่มนั้นๆว่าสังคมกลุ่มนั้นๆกลุ่มนั้นๆเนี่ยเขากำหนดว่ายัง
重曹なめる天才子役？
เหมือนเขากลัวครับว่าถ้าปล่อยผ่านสังคมจะเสื่อมทรามอาจมี
ไงเขาอยากจะได้แบบไหนถูกป่ะ นั่นแหละ
incest โผล่มาจริงรับไม่ได้
ประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวไว้ก่อนนะกลัวสังคมเสื่อมใช่ไหมก็ถ้าเกิดสังคมไม่มาก็ไม่เป็นไรไงครับผม get ปะคุณอย่าไปมองว่าสังคมแบบนี้คือดีสุดสังคมแบบนั้นคือแบบว่าเลวหรืออะไรอย่างงี้ห้ามไปแบบคือผมคิดว่าเรื่องที่ไม่ควรทำนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าแบบก็บอกกันไว้ก็คือว่าอย่าเป็นคนที่ไปป่าเขาเรียกว่าอย่าเป็นคนที่แบบว่าไปกำหนดว่าสังคมแบบนี้คือดีสังคมแบบนี้คือไม่ดีสังคมแบบนี้คือแบบเป็นสีดำสังคมแบบนี้เป็นสีขาวประชาธิปไตยคือดีคอมมิวนิสต์คือชั่วอะไรเงี้ยอย่าไปแบบเรียกว่ากำหนดภาพสีของสังคมแบบนั้นเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะมองสังคมในเชิงที่มันแบบค่อนข้างที่จะโลกแคบเอางี้ละกันนะฮะพยายามแบบมองให้เป็นกลางหรือว่าพยายามเข้าใจในเชิงว่าสังคมแต่ละสังคมมันมีบริบทไม่เหมือนกันนะครับผมมันมีสถานการณ์มันมีช่วงเวลาที่มันแตกต่างกันไปใช่ไหมยกตัวอย่างว่าแบบสมมติว่าถ้าเกิดเวลาเราพูดถึงกรณี incest เนี่ยก็คือว่าในประวัติศาสตร์โลกในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย
そうなめる天才子役？
เพียวเยส
เขาเรียกว่าสังคม elite อะสังคมชนชั้นที่แบบว่าเป็นแบบชนชั้นกษัตริย์ชนชั้นผู้นำชนชั้นศาสนาอะไรเงี้ยเนี่ยก็จะไม่ได้มีปัญหากับเรื่องราวของการแต่งงานหรือว่าของการมีลูกกันในสายเลือดเดียวกันอย่างนี้ถูกป่ะเพราะว่าแนวคิดสังคมตอนนั้นน่ะเขาเชื่อและเขามองว่ามันถูกต้องว่าถ้าเกิดว่าแต่งงานในสายเลือดเดียวกันจะสามารถรักษาแบบสายเลือดที่บริสุทธิ์โดยไม่ทำให้แปดเปื้อนกับสายเลือดอื่นๆและอาจจะมีความเชื่อว่าการแบบปนเปื้อนกับสายเลือดอื่นทำให้เกิดแบบเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นกาลกินีหรือก็ว่าไปมันก็เป็นความเชื่อในสังคมนั้นถูกปะ get ปะมันเป็นแบบจะเรียกว่าความเชื่อในสายเลือดบริสุทธิ์ความเชื่อในสังคมว่าแบบการอยู่ดำรงในวรรณะเดียวกันการดำรงอยู่ในแบบชนชั้นเดียวกันเท่ากับว่าเป็นแบบสังคมที่แบบว่าแบบดีที่สุดหรือว่าวรรณะที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็อันนี้ถ้าตามในเรื่องของศีลธรรมอะไรยังไงเนี่ยแต่งงานได้ไม่ได้พี่กับน้องควรปลื้มกันไหมหรืออะไรไหมเนี่ยแล้วแต่สังคมจะกำหนดแล้วแต่ว่าบริบทของที่ตรงนั้นจะเป็นยังไงแต่ว่าไม่ควรไปมองว่าแบบไอ้ที่คิดแบบอย่างนั้นอ่ะที่แบบสนับสนุน incest คือเลวเลยแล้วแบบว่าที่แบบว่าไม่สนับสนุนคือดีอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นการมองโลกที่มันค่อนข้างจะแคบแต่ผมไม่ได้แบบบอกในเชิงประมาณว่าเฮ้ย incest คือดีที่สุดสามารถอันนี้ได้หรืออะไรยังไงนะครับแล้วแต่สังคมจะกำหนดในเรื่องนี้ละกันเพราะบางสังคมก็เชื่อว่ามันก็ทำได้ถ้าเป็นในแบบ norm หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นในแบบบริบทปัจจุบันก็จะมองว่ามันไม่ควรเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเรื่องของแบบมันเอาวิทยาศาสตร์มาโยงด้วยมันเอาเรื่องของตัวมาเป็นจะเรียกว่าไงดีนะเป็นเรื่องของตัวของแบบการยอมรับในสังคมกฎหมายประเพณีค่านิยมวัฒนธรรมซึ่งมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาแหละครับเพราะว่า คือเราไม่ได้อยู่ในยุคที่แบบว่าคนมันขาดแคลน get ปะคือเราอะเราไม่ได้อยู่ในยุคที่แบบประมาณว่าอุ้ยสังคมมันมีแบบเป็นแบบกลุ่มจำกัดในเผ่าเราในเกาะเราอ่ะมีแค่ประมาณ20คนอ่ะและเราต้องการที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ให้อยู่ต่อไปได้อ่ะมันก็ต้องทำกันเองถูกป่ะล่ะครับถ้าเป็นครอบครัวตรงนั้นอ่ะ get ปะแต่ปัจจุบันอ่ะค่านิยมเราจะไม่ได้เป็นในเชิงแบบนั้นไงว่าแบบว่าอุ้ยกูขาดแคลนมากกู
重曹舐める全体子役。
ไม่หมายเรื่องศีลธรรมขนาดนั้นแต่หมายเด็กที่จะเกิดแต่ถ้าไม่คิดมีลูกหรือเป็นเพศเดียวกันล่ะ
หาผู้หญิงอะไรไม่ได้กูเย็ดน้องกูดีกว่าอะไรเงี้ยมันแบบ เรายังไม่ได้ถึงเป็นเวนั้นไงครับผมสังคมมันกว้างขึ้นสังคมมันมีคนที่มันเยอะขึ้นเลยขึ้นเลยกลายเป็นว่าทำให้ตัวออกมาเป็นบทสังคมอ่ะมันก็จะเป็นในภาพที่แบบว่าในบทปัจจุบันจะไม่ได้แบบว่านิยมในการที่แบบว่าจะสนับสนุน incest กันอะไรกันนู่นนี่นั่นถูกไหมก็ประมาณนั้นถ้าจะเป็นในแง่หนึ่งในมุมมองของผมนะในมุมมองที่ว่าถ้าถามว่า incest ทำได้ไหมอันนั้นก็เป็นแง่ศีลธรรมอะไรก็ว่าไปแล้วแต่สังคมแต่ละสังคมจะกำหนดอีกแง่หนึ่งคือเป็นแง่วิทยาศาสตร์แง่วิทยาศาสตร์อ่ะไอความเชื่อที่ว่าพี่น้องเนี่ยก็คือสายเลือด DNA เดียวกันโครโมโซมเดียวกันเนี่ยทำด้วยกันแล้วจะก่อให้เกิดเป็นแบบเด็กที่แบบว่าแบบเด็กออกมาเนี่ยหรือว่าแบบรุ่น generation ต่อไปที่ออกมาเนี่ยมันจะได้รับยีนด้อยผสมกันอะไรกันหรือว่าถ้าเป็นไปตามแบบตัวของแบบวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันตอนช่วงแบบม.ต้นนะฮะเกรเกอร์เมนเดลอะหรืออะไรยังไงตรงนั้นนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยยีนด้อยเด็กที่แบบว่าแบบมีปัญหาทางด้านของสุขภาพที่ออกมาจากการแบบเรียกว่าไงนะแบบพ่อกับแม่ generation ยีนผสมกันอะไรกันเนี่ยมันไม่เชิงว่าจะมาจากตัวมาเป็นพ่อแม่ที่มีสายเลือดเดียวกันหรือว่าเป็นพ่อแม่ที่เป็นพี่น้องเป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างเดียวคือพูดง่ายๆว่ายีนด้อยครับมันเป็น RNG ครับผมคือบางทีอ่ะเราคิดว่าเราอ่ะไปแต่งงานกับคนที่แบบว่าสายเลือดไกลกับเรามากแล้วคงแบบเวลามีลูกหรืออะไรด้วยกันน่ะลูกคงไม่ออกมามีปัญหาหรอกลูกคงไม่เป็นแบบลิวคีเมียลูกคงไม่ออกมาเป็นแบบออทิสติกหรืออะไรที่มันเป็นปัญหาเรื่องพันธุกรรมอะไรอย่างนี้ถูกป่ะแต่ว่าสุดท้ายที่สุดแล้วว่าเรื่องของยีนด้อยมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันไม่ได้ถูกกำหนดโดยตัว incest อย่างเดียวเอาเข้าจริงแล้วนะครับผมอย่างแบบในทฤษฎีทั่วไปก็คือจะประมาณว่าเวลาแบบพ่อกับแม่เนี่ยก็คือแบบว่าจะเรียกกันนะแต่งงานกันแล้วก็มีลูกกันเนี่ยก็คือว่าก็จะแบ่งยีนของส่วนพ่อกับส่วนแม่มาผสมกันอะไรกันถูกว่ามันอาจจะมีสิทธิ์ที่คุณอาจจะได้ยีนด้อยของพ่อของแม่มาไงแต่มันก็มีสิทธิ์ที่คุณจะได้ยีนเด่นของพ่อกับแม่มาเหมือนกันเว้ยมันเป็น RNG ครับในเรื่องนี้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติทุกคนอ่ะไม่อยากให้แบบว่าแบบเด็กที่ออกมาเนี่ยไม่มีใครเป็นออทิสติกเลยไม่มีใครมีปัญหาเรื่องยีนเลยหรือแบบไม่พิกลพิการอะไรเลยเนี่ยคือมันก็ต้องทำอย่างเดียวคือแบบว่าก็ต้องดัดแปลงพันธุกรรมครับก็คือ GMO แหละแต่ว่าแบบคือประเด็นคือว่าแบบในเรื่องของ incest อ่ะมันจะมีสิทธิ์เสี่ยงสูงกว่าไหม สูงกว่านิดนึงเพราะว่ามันเป็นการลดตัวออกมาเป็น risk มันเป็นการลดเปอร์เซ็นต์ไงครับผมเพราะว่าข้อหนึ่งคือว่าแบบเวลาแบบว่าคุณอะสมมติว่าคุณไปแต่งงานกับญาติห่างๆเลยอะไอ้ญาติห่างๆตัวนั้นอะเขาอาจจะห่างกับเรามากแล้วยีนแบบมันผสมกันจนกลายเป็นว่าแบบไปไกลแล้วอะ get ป่ะครับมันแบบมันไม่ใช่เป็นยีนที่แบบว่ามันจะเด่นด้อยด้อยด้อยเด่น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 อะคือมันจะแบบยีนมันจะแบบถูกปัดเปอร์เซ็นต์ไปว่าแบบมันจะเจอยีนด้อยกับด้อยรวมกันอะมันจะยากแต่พี่น้องอะโอกาสที่ยีนด้อยอะหรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ของแบบเป็นยีนที่มันแย่มันจะมารวมกันอะมันจะง่ายกว่าไงเพราะว่าสมมติในกรณีที่ว่าแบบพ่อแม่คุณอะมีลูกอยู่3คนใช่ไหม เด่นเด่นเด่นด้อยด้อยด้อยอ่ะสมมตินะมี3คนนะว่าเด่นเด่นเด่นด้อยด้อยด้อยใช่ไหมถ้าเกิดว่าแบบยีนเด่นด้อยกับด้อยด้อยรวมกันอ่ะสมมติพี่กับน้องแต่งงานกันอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นเด่นกับด้อยแล้วไม่มีปัญหาไหมได้ แต่มีสิทธิ์ที่ด้อยด้อยออกมาได้ไหมได้เหมือนกันแต่ในอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราไปแต่งงานกับคนที่แบบว่าจะเรียกอะไรนะเป็นญาติห่างๆเลยคือแบบเราไม่รู้จักเขาหรือไม่ก็แบบเราเนี่ยถามว่ามีโอกาสที่แบบว่าเด่นเด่นสมมติเราเป็นเด่นเด่นใช่ไหมเราไปเจอกับญาติห่างๆและญาติห่างเป็นแบบเด่นด้อยอาจจะมีสิทธิ์ได้เด่นด้อยเด่นเด่นหรืออะไรก็ได้หรือว่าหรือเราเป็นเด่นด้อยเราไปเจอเด่นด้อยที่ตรงนั้นอาจจะเจอด้อยด้อยก็ได้คือมันแบบมันเป็น RNG ครับผมเรื่องแบบยีนเนี่ยเหมือนกับประมาณว่าแบบในส่วนของตัวมาสิทธิ์ในการที่แบบพันธุกรรมตรงนั้นมันจะเจอกันแล้วมันจะแย่มันมีสิทธิ์คือไม่ว่าจะเป็นพี่น้องแต่งงานกันหรือเป็นญาติห่างแต่งงานกันมันมีสิทธิ์ได้ไม่งั้นน่ะถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่อยากให้มีออทิสติกไม่อยากให้มีเด็กผิดปกติเลยอ่ะก็คือว่าแบบคุณก็แบบโหต้องดัดแปลงพันธุกรรมอย่างเดียวอ่ะมันไม่มีหรอกครับเพราะว่ามนุษย์มันแบบสายเลือดของการวิวัฒนาการหรือไงอ่ะยีนอะไรตรงนี้ของมนุษย์มันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นมันมีห่างกันอยู่ช่วงนึงแต่ว่าแบบสุดท้ายที่สุดมันมีโอกาสที่มันจะกลับมาได้อะไรได้ในวันนั้นมันมีโอกาสที่แบบว่าจะเหมือนกับว่าแบบมันสามารถมาแบบเรียกว่าไงมาเจอกันได้แหละกับความไอ้นี่ตรงนี้ถูกป่ะเพียงแต่ว่าพี่น้องอ่ะมันมีโอกาส RNG ที่อาจจะสูงกว่าอาจจะแต่ว่าถามว่ามีโอกาสที่จะไม่มีอะไรไหมก็มีครับก็มีโอกาสที่แบบว่าแต่งงานมาในตอนจบก็ได้เด่นๆมาก็มีเหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่ามันก็เสี่ยงอ่ะเอางี้ละกันทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วไอ้เรื่องของไอ้แนวคิดทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรตรงนี้นะว่าแบบพี่น้องควรแต่งงานกันไหมหรืออย่างงี้เนี่ยเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องเรื่องนึงละกันที่แบบว่าก็คงต้องแบบเถียงกันต่อไปยังไงละกันแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือว่าอย่างที่บอกไปคือถ้าตามแบบหลักวิทยาศาสตร์พันธุกรรมตรงนั้นก็คือว่ามันมีโอกาสเสี่ยงเจอสูงมากที่บอกว่าจะเจอเป็นยีนด้อยๆแล้วมันเจอกันในตอนจบยังไงละกันถึงเวลานั้นใช่ไหมนะครับผมมันมีสิทธิ์สูงกว่าเสี่ยงสูงกว่าแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็คืออย่าเลยดีกว่าหรือยังไงละกันนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเป็นแบบเป็นเรื่องราวของตัวของแบบจะเรียกว่าไงนะเป็นแบบในแนวคิดทางวิทยาศาสตร์แหละว่าแบบถามว่า incest มันแบบมันมีปัญหาอะไรไหมเพราะมันจะมีแนวคิดประมาณว่าอะไรว่าพี่น้องแต่งงานกันระวังเด็กเอ๋อนะอะไรอย่างงี้ถูกป่ะล่ะซึ่งมันก็แบบคือไอแนวคิดเนี้ยมันก็เป็นแนวคิดที่มันก็เหมือนกับมันก็ไม่ได้ผิดหรอกอ่ะพูดตรงๆนะครับผม <laughs> คือมันก็ไม่ได้ผิดแต่มันก็ไม่ได้ถูกที่สุดมันไม่ได้ผิดแต่มันก็ไม่ได้ถูกเพราะว่าสุดท้ายสุดอย่างที่บอกไปว่าเรื่องของพันธุกรรมหรือเรื่องของยีนมันเป็นเรื่องที่มันแบบมีความซับซ้อนพอสมควรเรายังไม่ได้สามารถมนุษยชาติยังไม่ได้สามารถเอาชนะแบบปัญหาทางด้านยีนหรือว่าความบกพร่องทางร่างกายอะไรตรงนี้ได้หรอกว่าเพราะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น abnormality หรือว่าเป็นความผิดปกติของยีนอ่ะมันเกิดขึ้นได้เสมอแหละต่อให้แบบว่าเด่นๆเจอกันอ่ะก็ยังเจอได้ครับก็ยังมีแบบเป็นนี่ได้ถูกไหมอย่างเรื่องนึงที่มาเป็นความเชื่อที่แบบว่าแบบคือความเชื่อแล้วก็หลักวิทยาศาสตร์ที่มันมีการพิสูจน์กันมานานมากก็คือว่าเบาหวานมะเร็ง โรคบางชนิดน่ะส่งต่อกับพ่อแม่ได้ไหมส่งต่อแบบในวิธีการแบบไหนอะไรไงหรือว่าอย่างเช่นอ่ะเขาจะมีแนวคิดหนึ่งถ้าผมจะไม่ผิดนะผมก็ได้ยินมาอยู่เหมือนกันเขาบอกประมาณว่าคนอีสานจะเป็นเบาหวานง่าย คนเหนือจะแบบเป็นอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมคือผมว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินมามั้งนะครับหรือไม่ก็ผมได้ยินคนเดียวแหละแต่มันเหมือนกับมาเป็นความเชื่อที่ว่าแบบมันเหมือนกับแบบในเรื่องของแบบเป็นภูพันธุกรรมตรงนั้นอะหรือแม้แต่ว่าเป็นแบบแอ่งของตัวมาเป็นแบบจะเรียกว่าแบบวิวัฒนาการอะนะครับผมมันมีโอกาสที่จะเจอตัวออกมาเป็นสิ่งที่มันแย่ได้เหมือนกันหรือมันมีโอกาสที่แบบว่ามันจะมีแบบความผิดปกติที่มันเกิดขึ้นได้อะนะที่แบบว่าเราจะเจอหรืออะไรอย่างงี้ถูกปะ เพราะว่าแบบมนุษย์มันไม่ได้แบบถูกดีไซน์ยีนมาให้ perfect ว่าถ้าแต่งกับสิ่งที่มันแตกต่างถ้าแต่งกับญาติห่างๆถ้าแต่งกับตัวแบบยุโรปกับเอเชียเจอกันแล้วเราจะได้มนุษย์ perfect มันไม่มีสูตรอย่างนั้นเว้ยมันไม่มีสูตรในการแบบจะเรียกว่าอะไรนะแบบว่าเป็นแบบค็อกเทลแล้วก็ผสมกันว่าจะได้ลูกที่ perfect มาต้องแต่งงานกับใครถูกปะมันไม่มีสูตรอย่างนั้นเพราะว่าสุดท้ายสุดแล้วอะบางคนคิดว่าตัวเองปกติสมบูรณ์หมดอะแต่คุณอาจจะมียีนด้อยแฝงอยู่ก็ได้อย่างที่ผมบอกไปไงเด่นเด่นเด่นด้อยด้อยด้อยและ E แบบ A แบบด้อยด้อยเด่นเด่นเด่นด้อยเลยตรงเนี้ยมันมีแยกย่อยไปอีกคุณอาจจะเด่นเด่นกับตัวออกมาเป็นออทิสติก คุณอาจจะเด่นด้อยกับตัวโรคหัวใจคุณอาจจะด้อยด้อยกับตัวออกมาเป็นลูคีเมียก็ได้ get ไหมครับผมคืออย่างเงี้ยพี่น้องเนี่ยเวลาแต่งงานกันเนี่ยแน่นอนว่ามันมีโอกาสที่ลูกออกมาเนี่ยครับลูกสมมติสูนะลูกมี4คนถูกปะลูกมี4คนเด่นเด่นเด่นด้อยเด่นด้อยด้อยด้อยแต่ทีเนี้ยไอตัวออกมาเป็นแบบเด่นด้อยอ่ะถ้าด้อยเจอเด่นเด่นจะชนะอันนี้คือแบบเป็นหลักพันธุกรรมทั่วไปนะครับผมทีเนี้ยประเด็นคือว่าอย่างเงี้ยเวลาแบบผสมกันอ่ะเวลาลงในพูลเดียวกันอ่ะก็คือว่าถ้าเกิดว่าแบบพี่กับน้องแต่งงานกันหรือว่าถ้าตามวิทยาศาสตร์อ่ะมันมีโอกาสที่ด้อยด้อยจะเจอกันง่ายไงถูกป่ะแต่มันมีโอกาสที่เด่นกับด้อยจะเจอได้เหมือนกันเพราะถ้าเกิดว่าเป็นเด่นด้อยเจอกันปุ๊บอ่ะมันจะทำให้สุดท้ายสุดแล้วว่าเด่นยังคงไปกบด้อยได้อยู่นะครับแล้วมันจะไม่มีปัญหาเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าแบบไอเด่นด้อยหรือสภาพตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้กำหนดแค่เพียงแค่ออทิสติกอย่างเดียวมันไม่ได้กำหนดแค่ตัวออกมาเป็นลูคีเมียอย่างเดียวหรือไม่ได้กำหนดแค่แบบเป็นความผิดปกติทางร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่งเดียวมันกำหนด factor หลายตัวมากมันเยอะมากๆครับผมมันไม่ได้แบบจะเรียกอะไรนะเพราะพันธุกรรมเรามันมีตั้งกี่อันนะถูกปะล่ะมันมีเยอะมากเลยมากมันจะไม่ได้กำหนดว่าแบบว่าถ้าทำมาตรงนั้นปุ๊บอะแล้วจะเป็นแค่อย่างเดียวหรือจะเป็นแค่2อย่างหรือจะไม่เป็นอะไรเลย มันกำหนดแบบมันในนี่มากนะครับผมมันผสมกันมากมากต่อให้ข้ามสายเลือดก็มีโอกาสแต่น้อยใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าแบบไอเด่นมันเจอกันได้อะไรได้แต่ความหวาดเสียวอะความหวาดเสียวมันคืออย่างนี้ความหวาดเสียวคือว่าบางคนอะมันมีบางคนที่เขาก็ไปตรวจอะไรเหมือนกันนะเขาก็ไปเช็คพันธุกรรมเหมือนกันว่าตัวเองเป็นอะไรมาก่อนหรือเปล่าเพราะว่าบางทีก็คือว่าอาจจะมีสิทธิ์ว่าแบบเราอะจริงๆเราไม่รู้ตัวว่าเราด้อยๆเว้ย ในเบื้องบางเรื่องนั้นเราอาจจะไม่เป็นอะไรไงเพราะว่าแบบมันร่างกายเราอาจจะบิ้วมาแบบแล้วตอนจบคือ มันทำให้แบบความเป็นอยู่ตรงนั้นมันหายไปหรือว่าแต่ยีนเราจริงๆมันเป็นยีนด้อยๆคือมันเป็นยีนที่มันมีปัญหากับเรื่องหนึ่งเว้ยแล้วทีเนี้ยพอเวลาไปแต่งงานปุ๊บอะได้ลูกออกมาน่ะกลายเป็นว่าแบบเนี่ยตั้งแต่แบบเป็นรุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยไม่มีแบบคนเป็นแบบตัวของลิวคีเมียเลยแต่อยู่ดีๆลูกออกมาเป็นลิวคีเมียก็งงเอาเฮ้ยได้ไงวะจนกลายเป็นว่ามันไปได้คำตอบว่า RNG มันมาลง RNG มันลงว่าแบบว่าคือที่ผ่านมามันเด่นด้อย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 คือมันเจอเด่นแล้วมันยังสยบได้อยู่ไงแต่รอบนี้อยู่ดีมันเจอด้อยเลยไงซึ่งมันเหมือนกับแบบถ้าเราพูดในมุมมองของแบบเนี้ยในช่องแบบส่งความเห็นก็มีคนส่งเรื่องของมาเป็นจะเรียกว่าไงนะส่งเรื่องของแบบเป็นพันธุกรรมพันธุศาสตร์มาอยู่ว่าแบบมันก็มีประวัติศาสตร์ว่าตัวออกมาเป็นจะเรียกว่าไงดีนะครับผมเหมือนกับประมาณว่าแบบเนี่ยตัวของแบบเป็น พระมหากษัตริย์หรือแม้แต่ว่าเชื้อราชวงศ์ของแบบเป็นแบบราชวงศ์หลายๆที่อ่ะก็คือเป็นลักษณะของตัวออกมาเป็นแบบเนี่ยแต่งงานในสายเลือดอะไรเหมือนกันแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยแต่มาแจ็คพอตตอนรุ่นแบบไอ้นี่ใช่ไหมรุ่นเหลนคือรุ่นที่ผ่านมาน่ะสายเลือดเดียวกันเลยนะครับก็คือเป็นแบบพี่น้องแต่งงานกันอะไรกันตลอดเลยไม่เป็นอะไรเลยแต่กลายเป็นว่าอยู่ดีๆมันกลายเป็นว่าแบบมันมีด้อยแฝงอยู่ตลอดเวลาแต่เขาไม่รู้ตัวไงแล้วที่ผ่านมา RNG มันลงเด่นด้อยเด่นด้อยเด่นด้อยเด่นเด่นตลอดมันจะไม่ลงด้อยด้อยไงแต่วันนี้มันกลายว่ามันลงด้อยด้อยแล้วกลายเป็นว่าบึ้มเรียบร้อยครับก็จะมีพระมหากษัตริย์บางองค์ที่บอกว่าก็อาจจะมีความผิดปกติเลยอะไรเลยตายง่ายป่วยง่ายใช่ไหมฮะ อายุไม่เกิน20ก็ตายแล้วอย่างนี้ก็มีถูกไหมครับมันเลยกลายเป็นว่าแบบเนี้ยถ้าเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ถ้าจะให้แบบ debunk กันจริงๆจังคือว่าสวยสุดบรรณาจริงครับผมแต่งได้ไหมแต่งได้อ่ะนั่นก็คือเป็นประเด็นในนี้เนาะอ่ะก็มีศีลธรรมวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของตัวความรู้สึกนะครับผมนะถ้าเป็นในเรื่องของความรู้สึกก็คือว่าแบบถามว่าพี่กับน้องจะแต่งงานกันอะไรกันหรือว่าจะรักกันมันเป็นไปได้ไหมได้ไหมก็ลองถามใจหลายๆคนดูแล้วกันแต่จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของแบบที่มันก็นะมันไม่มีหลักสูตรตายตัวหรอกว่าแบบว่าความรู้สึกสุดท้ายสุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นพี่กับน้องกันจริงๆคุณอาจจะรักกันได้ไหมก็เป็นไปได้ก็ไม่รู้นะครับผมเพราะมันเป็นแบบสภาพแวดล้อมของแต่ละคนแต่ละนี่ไงถูกปะล่ะเรื่องบางเรื่องน่ะเวลามันเล่ามาน่ะถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นแบบซีรีส์แบบอยากจะเน้นจริงจังเลยแหละก็อาจจะมีวิธีการเล่าที่แบบว่ามันก็แบบนะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะสามารถ convey ได้ว่าตัวของแบบเป็นพี่กับน้องกันแต่งงานกันได้หรือว่ารักกันได้อย่างนี้ถูกปะล่ะถ้าเป็นแบบพวกแบบจะเรียกว่าเป็นแบบ นิยายนิทานหรือแม้แต่ว่าเป็นแบบเรื่องเล่าในยุคสมัยแบบโบราณกาลมากเลยมากถามว่ามันมีไหมไอ้พวกแบบแนวประมาณว่าพี่กับน้องแบบรักกันจริงๆแบบพยายามจะแบบเชิดชู romance ระหว่างตัวมาเป็นแบบในสายเลือดเดียวกันในตระกูลวงเดียวกันในแบบอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสายเลือดแบบพี่น้องกันตรงๆอ่ะอาจจะเป็นแบบ cousin อ่ะก็คือแค่ลุงกับพ่อลุงกับน้าอะไรเงี้ยหรือว่าแม้แต่ป้ากับอาอย่างเงี้ย คือลูกป้าลูกอาอย่างเงี้ยแล้วแบบกลายเป็นว่าแบบมันนี่ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าแบบในแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็มีการ romance ที่มันก็ไอ้นี่กันอะเนาะมันก็มีหมดเอางี้ละกันไม่ว่าจะรักกันจริงๆหรือแบบอาจจะรักกันเพราะถูกบังคับให้แต่งงานกันหรืออาจจะเป็นการรักเพราะการเมืองหรืออย่างนี้ถูกไหมล่ะครับไอ้เรื่องของความรู้สึกเนี่ยเรื่องนี้มันก็คงต้องถามใจแต่ละคนแต่ถ้าเป็นสังคมในปัจจุบันของตัวของโลกของเราหรืออะไรเงี้ยจะไม่เป็นในแนวคิดงั้นไงเพราะว่าเราไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของแบบเป็นสายเลือดบริสุทธิ์และเกรเกอร์เมนเดลอ่ะนะครับบิดาแห่งพันธุศาสตร์อ่ะนะครับวิทยาศาสตร์ก็เรียนไปบ้างนะครับผมหลายๆคน บิดาแห่งพันธุศาสตร์ก็คือได้พูดมาแล้วว่าแบบมันเป็นเรื่องที่แบบว่าถ้าทำได้อย่าทำเพราะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ทำให้แบบ gene pool อะนะครับผม gene pool คือเป็นตัวแบบเป็นแหล่งยีนอะในภูมิภาคนั้นหรือว่าในพื้นที่นั้นอะจะมีโอกาสเจอด้อยสูงและมันจะไม่เกิดความหลากหลายทางพันธุศาสตร์แล้วมีโอกาสที่จะป่วยเป็นโรคหลายๆโรคได้ง่ายนะครับไม่สามารถแก้แบบเป็นยีนได้อะไรได้เพราะยีนอ่ะมันจะแก้ปัญหาได้ก็ต่อเมื่อแบบเอาเด่นอ่ะมาสยบถูกไหมครับผมแต่ถ้าอยู่ใน pool หรือว่าอยู่ในยีนเดียวกันอ่ะอยู่ในกลุ่มเดียวกันอ่ะแล้วคุณอยู่แต่กับตัวแบบเด่นด้อยเด่นด้อยเด่นด้อยอย่างเดียวมันมีโอกาสที่ด้อยด้อยจะเจอกันบ่อยขึ้นแล้วทำให้แบบยีนตัวนั้นอ่ะมันจะเป็นยีนที่สุดท้ายที่สุดแล้วว่ามันส่งผลต่อเนื่องกันไปทำให้แบบว่าแบบใน generation ต่อไปอ่ะมันขาดคุณภาพเรื่องของสุขภาพหรืออย่างนี้ต้องพยายามหา diversity ต้องพยายามหาความหลากหลายของยีนเพื่อที่จะให้แบบว่าสุดท้ายสุดแล้ว generation ต่อไปอ่ะยังคงแข็งแรงหรือยังคงเกิดความหลากหลายตรงนั้นอยู่ถูกไหมล่ะครับไม่ทำให้สุดท้ายสุดมันเป็นแบบความซ้ำแล้วกลายเป็นว่าแบบมันมีโอกาสที่แบบว่าแบบความด้อยตรงนั้นจะลงมาพบเจอกันพอดีหรือไงละกันถึงเวลานั้นนะฮะ คือสมัยก่อนอ่ะคือมันอาจจะเข้าใจได้ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของแบบเป็น incest หรือว่าการแต่งงาน ในตระกูลในสายเลือดเพราะสมัยก่อนสังคมมันยังมีคนน้อยคือเราเป็นยุคที่มนุษย์อ่ะเน้นในการสืบพันธุ์อย่างเดียวในช่วงเวลานั้นถูกไหมครับผมเรายังไม่ได้เน้นในการคิดว่าแบบถ้ากูอายุ50 60กูจะแบบออกไปเกษียณอายุไปเที่ยวแบบญี่ปุ่นเลยนู่นนี่นั่นหรือว่าในสมัยก่อนอ่ะแค่เกิดมาสืบพันธุ์ดำรงตำแหน่งตระกูลออกไปสู้รบตายก็ตายไปช่างแม่งมันแต่ถ้าอยู่ต่อก็สืบพันธุ์ต่อจนกว่าจะตายถูกไหมคือมันไม่ได้มีแนวคิดว่าแบบเนี่ยเอ้ยกูแบบกูเป็นชาวบ้านคนหนึ่งในตัวมาเป็นแบบเรียกว่าแถวแบบยุโรปแล้วกันเป็น peasant แล้วทีนี้ก็คือแบบเขาเกณฑ์กูไปรบแต่กูไม่ตายพอไม่ตายปุ๊บก็สืบพันธุ์ไปแล้วกันพอสืบพันธุ์ไปปุ๊บแล้วอยู่ต่อทำอะไรดีอยากไปเที่ยวตัวมาเป็นแบบฮาวายจังมันไม่ได้ไง get ป่ะ <laughs> เพราะยุคสมัยนั้นมันไม่ได้ยุคที่แบบว่ามันจะเรียกว่าไงนะแบบอยู่ยาวแล้วมันแบบไอ้นี่ขนาดนั้นไงยุคสมัยที่แบบว่าคนถูกเกณฑ์มาทำสงครามเยอะคนก็คือว่ามันเหมือนกับว่าแบบมันมีจำนวนคนที่น้อยอะครับผมมันแบบเป็นชนเผ่าหนึ่งเป็นกรุ๊ปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่าอยู่กันน้อยๆก็ถ้าเน้นในการสืบพันธุ์เพื่อให้อยู่ต่อไปได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมมันคงไม่ได้เจอด้อยๆบ่อยขนาดนั้นหรอกในตัวของแบบเชื้อพันธุกรรมเพราะกว่าที่แบบ generation นึงมันจะเปลี่ยนไปจนกว่ามันจะด้อยได้มันก็อยู่หลาย generation อะประมาณแบบ 4-5 generation อะไรมันคือรุ่นหลานรุ่นเหลนเราอะกว่าที่แบบสมมติว่าถ้าเราอะแต่งงานกับน้องสาวเราแล้วน้องสาวเราเนี่ยก็คือว่าออกลูกมาแล้วลูกก็มีลูกชายลูกสาวแล้วก็แบบว่าลูกชายลูกสาวแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็กว่าจะแบบด้อยกันจริงๆก็นู่นอะถ้าด้อยแบบด้อยแบบชนิดที่ว่าแบบแม่งแบบกลายเป็นแบบวุ้นเลยอ่ะ ก็คือนู่นอ่ะประมาณรุ่น generation หลาน generation เหลนนะครับผมมันใกล้นะฮะแต่ว่านั่นแหละคือมันเป็นค่านิยมของสังคมมันเป็นเรื่องของความถูกต้องหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเวลามาพูดเรื่อง incest อะไรเงี้ยนะถ้าเกิดว่าเถียงกันแบบว่าเป็นตามหลักการอะไรนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างงี้ถูกป่ะล่ะครับผม
重曹なめる天才子役？
เพราะยุคเรามันเป็นยุคที่บอกสุขภาพ
อันนี้อยากถามคนที่บอกว่ามีลูกแล้วไม่ปกติถ้าเรื่องนี้จบแบบไม่มีลูกจะยอมรับกันได้ไหม
เราแคร์ในเจนสุขภาพมากขึ้นเราแคร์ในตัวมาเป็นจะได้นะ เทรนในการดูแลรักษาร่างกายอย่างนี้ถูกปะล่ะอะไรที่มันไม่ดีต่อร่างกายเราก็อยากจะรักษาไว้เราก็อยากจะไอ้นี่ไว้ถูกไหมครับเขาเลยไม่สนับสนุน incest ไงเพราะว่า incest มันเป็นเรื่องที่มันส่งผลต่อ generation ต่อไปนะครับเราไม่เป็นไรหรอกเราทำกับน้องสาวเราเราไม่เป็นเอหรอก <laughs> เราไม่เป็น SCD หรอกเราแบบว่าอะไรว่าแบบโอ้ยสมมติวันหนึ่งแบบน้องเรามานี่กันหน่อยลองดูกันใหม่อะไรหน่อยมันคงไม่ถึงขนาดขั้นได้แบบว่าแบบอุ้ยเราจะเป็นโรคแล้วมันจะผื่นขึ้นมันไม่เป็นอย่างนั้นแต่มันส่งผล generation ต่อไปมันส่งผลต่อตัวมาเป็นแบบเรียกว่ายีนในระยะยาวว่าแบบยีนมันจะเสีย ยีนมันจะมีแต่ด้อยๆอย่างเดียวมันจะไม่มีเด่นเลยอะไรอย่างงี้ถูกไหมล่ะส่วนถามว่าในอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยอนิเมะมันการ์ตูนแหละครับมันก็เป็นสื่อจินตนาการแหละแต่เพื่อความแฟร์เนี่ยสื่อต่างประเทศหรืออะไรก็ตามอ่ะมันแย่กว่านั้นอีก <laughs> คือแบบมันแบบผมว่านะไอ้เรื่องของการที่บอกว่าแบบสื่ออนิเมะมันโรคจิตไปมันมีแต่การ์ตูนโป๊มันมีแต่แบบว่าน้องทำกับพี่แล้วแบบปั๊มปั๊มบัมบัมกันอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเรื่องมันไม่ดีหรืออะไรยังไงเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วอะในมุมมองผมมองว่าสื่อทุกที่มันก็มีแบบตัวแย่ตัวอะไรแหละโหต่างประเทศนี่คือแม่งมาเป็น bestiality เลยครับคือทำกับหมาเงี้ย <laughs> ทำกับสัตว์อย่างงี้แต่ว่าละฮะเห็นปะคือเพราะสุดท้ายสุดมันเป็นสื่อจำลองมันเป็นสื่อได้แบบว่าเหมือนกับแบบเน้นในการที่จะสื่อสารในเชิงเป็นอีกภาพหนึ่งอีกบริบทหนึ่งเฉยๆถูกว่าละนั้นถูกว่าแต่สุดท้ายสุดแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณจะมาพูดประมาณว่าสื่อแบบนี้เวลามันสั่งสอนแบบนี้มาเวลามันพูดแบบนี้มาถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนวิปริตคือจิตใจคุณเบื้องลึกต้องการแบบเรียกว่าแสวงหาอะไรแบบนี้พอต้องการแสวงหาอะไรแบบนี้ปุ๊บเลยกลายเป็นว่าก็เนี่ยสื่อแบบนี้ก็ทำมาตอบโจทย์พวกคุณในผู้วิปริตอย่างพวกคุณเนี้ยแล้วพวกคุณก็ไปดูพวกคุณก็ไปเสพแล้วพอพวกคุณไปเสพเป็นจินตนาการก็ฟินก็ไปชักว่าวใส่ตัวการ์ตูนอะไรนู่นเนี่ยนะแบบว่าแต่เข้าจริงๆแล้วว่าไอ้สื่อจินตนาการพวกนี้มันก็เป็นได้เพียงแค่สื่อบันเทิงแหละครับสื่อบันเทิงความหมายมันคือว่ามันเป็นสื่อทดแทนไงฮะเพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้ทำในโลกความจริงเราจะไม่ได้ไปทำหรือว่าไปคิดในการแบบ apply ในชีวิตจริงนี้ถูกปะเพราะให้มันจบในการ์ตูนให้มันจบในสื่อจำแลงก็ให้มันจบตรงนั้นไปคุณดูไอรอนแมนแล้วคุณอยากจะแบบว่าแบบสร้างเครื่องไอพ่นแล้วแบบเป็นเจ็ตขี่แบบบินขึ้นไปท้องฟ้าแบบไปฆ่าธานอสไหมเราก็ไม่ถูกปะล่ะ คือเราดูสื่อตรงนั้นเพื่อทดแทนเฉยๆครับเราไม่ได้ดูสื่อตรงนั้นเพื่อที่แบบว่าจะเรียกว่าหูยเอามาแบบเป็นจริงเป็นจังหรือยังไงถูกปะล่ะครับเอามาเป็นลักษณะที่แบบว่าแบบเน้นแบบต้องไปทำจริงคือแบบเนี่ยฉันดูตัวซีรีส์ oshi no ko ในตอนล่าสุดแล้วเห็นแบบน้องสาวเขากลับมาเกิดใหม่แล้วเขาไอ้นี่ปุ๊บว่าเฮ้ยน้องน้องเคยเกิดเป็นพี่อะไรนะเคยเกิดเป็นแฟนพี่ป่ะเดี๋ยวเรามาแต่งงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ถูกปะล่ะ นั่นแหละนะฉะนั้นแล้วเลยกลายเป็นว่าแบบมันเหมือนกับประมาณว่าแบบมันนี่ไงคือเรื่องของสื่อทุกที่อะความที่แบบว่ามันจะออกมาดีไม่ดีหรือยังไงเนี่ยมันเลยต้องมีคำคำนี้ไงโปรดใช้วิจารณญาณนะฮะ <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณโปรดแยกแยะโปรดอะไรเงี้ยมันเหมือนกับมันมี